สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฟเนาะพังลาวฟังไทยมันนี้สิมาเฮ็ดน้ำยาเนาะขับไล่แมงม้เนาะถือว่าตัวยามันนี้กูมีอย่างไรเนาะมีน้ำยาสี่พันเนาะคอนเกตเนาะแล้วก็มีน้ำเนาะน้ำท่าเนาะหรือว่าน้ำป่าเนาะมาเนาะเขาสิมาผสมกันลงไปเนาะมันนี้เนาะ น้ำใส่ตุกนี่เนาะพี่น้องเนะาะหลังจากนั้นก็บ,บีบน้ำยาสีพันลงเนาะน้ำยาสีพันลงใส่เท่าไรก็ได้เนาะน้ำยาสีพันเนาะใส่ประมาณเนาะ mà chi nó học mà nhau nó mà săn nó săn hay các bạn làm giả sỉ phần nó Cặp nám nó không cần nó mà này nó phi nông ลองไปหดลงเบื้องเนาะว่าพืชเนาะเป็นแมงไม้เนาะที่กินต้นไม้ใบหญ้าเนาะหรือว่าต้นมะเฟรมะเขือเนาะหรือว่าต้นพักเนาะที่เขาปลูกลองเอานี้ไปหดลงเบื้องเนาะเป็นตัวมดตัวแมงเนาะนี่เนาะถ้าอะไรผลก็จังใดก็คอมเมนต์บอกได้เด้อเอาเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเขาผสมแล้วเราเขาก็ซิมาลองสิดขับไล่แมงไม้ลงเบื้องเนาะ สิทธิ์ได้ยะเวลา5:00นเนาะเป็นต้นไปเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเฮาฉีดไปประมาณ5นาทีเนาะเฮาสิมาเบิ่งกันว่ามันตายบ่เนาะเด้พี่น้องตายอีดีเนาะพี่น้องเนาะตัวแมงที่ว่ากินใบมักบวบเนาะเด้ตัวนี้ยังบ่ทันตายเนาะตัวนี้ยังเมาอยู่ตัวนี้ว่ามันก็ได้ใช้เวลาหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเพื่อมันสิตายเนาะ เอาทีนาะถครับว่าคลิปนี้มีสาระเป็นประโยชน์กับภาคกดไลค์กดแชร์ได้สไดเสบายดี